สุดนะผมมีทางผู้ใหญ่ใจดีส่งอะไรให้คุณพ่อ
เราเราเราแกะแกะแกะอันอื่นดูดิว่า
มันหลายใบ
และคุณแม่และตาซอยนะครับผม
เอ้า
โอ
แม่ใหญ่
เฮ้ย
โอ้โห
ใหญ่
เล็กเกินไปเหรอ เล็กเกินไปเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่
อ๋อนี่
อันน่ะ
มันหลายใบ
ไม่เล็กนะจ๊ะ
เจ้าหมดนี่นี่เจ้าก็บ่ธรรมดา
อัน
เออ
ไม่เล็กนะจ๊ะหมดหมดป่าแน่เล็กซอย
แล้วเจ้า
มันเซงหมดป่าแน่
เอาเอาสะพายเลย
แม่ได้ยิบกระสอบต่อไปแม่ไม่ได้ยิบแล้ว
สะพายสองอันโชว์
ตอนแรกตอนแรกบอกว่าเล็กไปใช่ไหม
แม่จะเอาตัวนี้แหละไป
ตอนแรกคุณแม่เปิดบอกว่าทำไมมันเล็กจัง
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยเริ่มเทิมเลยนี่
โอ้โห
ตีนี้บ่มล่มเลย
เออ นะครับผม
โอ้ขนาดเท่าไหร่นี่ได้เช็คของก่อน
แค่ไปตั้น
โอ้สามคูณสาม
เออ
ใส่มันแซงได้สักสิบโล
เออ หลายโลอยู่
ได้ไหม
หมดนี้ก็เอากลับไม่ไหวแล้วดิ
คุณแม่
ใส่
จะไม่
อืม
ได้ยี่สิบโล
ได้ใช้แล้ว
เออ
เขา แม่ใช้อันนี้แล้ว
เออ
เอาโอ้เนี่ยเอ้ยตัวเองใส่นี่ก็ไม่ไม่ไม่หมดหรอกมันใหญ่เกิน
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
จำ
ใหญ่มากเลย
เออเออ
เอออ่ะ
โอ้โอ้ เอฟ ซี ก็เข้าใจส่งเนาะ
มันออกงานไหมเอ่ย
น่าจะไม่ออกงาน
อ่างั้นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนเนี่ย
เออเอฟ ซี ก็เข้าใจส่งมาให้นะครับผมกระเป๋าใส่มันแซง
ขอบคุณนะคะที่
ขอบคุณ
สำหรับคุณแม่เล็กตะซอยครับผม
ที่ซื้อกระเป๋าให้ ใบใหม่ จะได้เอาไปขุดมันแซง
ครับ
เออ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอให้
เออขอบคุณมากครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ครับมีความสุขนะมีความสุข
ครับผม
ครับสาธุ
ความเจริญครับผม
แม่ พรุ่งนี้จะไปขุดมันแซง
ไป
ไป
ให้เห็นพายตัวนี้มานะ
ค่ะ
เจ้าจะเสียดายของเด้
พายตัวเล็กพอตัวใหญ่เกินไปน่ะนะ
บอลแล้ว
อย่านเจ้าบกไส้นะ
แม่จะไม่เอาไปตัวเล็ก
นี่อย่าวางเล่นนะของยี่ห้อนะ
เออ
เออ
ของยี่ห้อนะไม่ใช่ของเล่นๆนะ
ไหนอ่ะอันนี้อันนี้ยอดเลย
ของยี่ห้อ
อีเกีย
ฮะ
ของอีเกีย
โอ้
อ่ะอ่ะ
เอาแท้เลยเหรอ
อีกกี่เหรอ
อืม
แท้เลยบ่
อีกกี่ล่ะ
เออ
อีเกียมันมีแบบนี้เลยบ่
มันไม่ได้แบบกระสอบบ้านเรา
อี
อีเกียคือ
แล้ว
ล่ะ
ข้างคาวไง
อีเกียนั่นน่ะ
แม่จะเอาตัวนี้
ไอ้เกียป่ะ
โอ้ยคนละเกียละ
แหละไปตัวนี้มันเล็กมาก อาจจะเต็มเร็ว
เด่นดิ
ตัวนี้เอาไปให้น้อง
โอ้ย พาย
ตัวนี้
เอาตัวนี้ไป
พายมันเซ็งอ่ะ
ตัวนี้มันใหญ่ พายไปนั่นน่ะ
เท่ากันตัวนี้
ไปมันแซงหรือพายไปไหนน่ะ
มันเซ็ง
มันจะเกิน
โอ้เพราะว่า
เอาไว้ไปมันแซงสองใบ
เออ
ถ้าคุณแม่ได้เต็มนี้เอากลับไม่ไหว
ได้ตัวใหญ่
โอ้ยเยอะนี่พอแล้วนี่
<laughs> ได้ตัวใหญ่สอง
มันหนัก
เพราะว่าคุณแม่ตอนนี้ก็พอแล้วมั้ง
เออ
ทุกวันนี้เห็นได้สองสามโล
เออ
มาได้กระเป๋าใบใหม่มันอาจจะหมานก็ได้เนาะ
เออ เออเราคุยกันเนาะ
ใช่
เออใครจะไปรู้ล่ะ
พยานพยานพยานมือเลย
เออ
ได้กระเป๋าใบใหม่แล้วเจอมันแซงสัก
อืม
ได้
สงสัยเอาไปตัวนี้
ชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วทำไง
ได้มาหน่วยเดียวเลยงานเขา
เออ
เออ
ยันไม่ใช่กระเป๋า
จะลองกระเป๋าใหม่ก่อนพรุ่งนี้
ฮะลองคุณพ่อเหรอ
ค่ะ
อย่าอย่าอย่า
จะลองกระเป๋าใหม่ก่อนได้กระเป๋าใหม่แล้ว
เหรอ ไม่ลองอย่างอื่น
<laughs> จะได้ไม่ใช้อันเก่าแล้ว
โอ้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะจะส่ง
อ่า
ค่ะ
กระเป๋าคุณเซ็ง
เออ เอฟ ซี เขาจะคิดเนาะเขาจะทำเนาะ
แม่ก็ไม่คิดนึกว่าอะไร
เราเรามองไม่เห็นหรอกแต่เขา
เราคิดไม่ถึงไง เอฟ ซี เขามองดูออกหมดไง
ท่านมองเห็นหมดแหละจุดเล็กๆน้อยๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดี
เออเอฟ ซี เขามองอยู่ที่บ้านเขารู้หมดแหละ ครับผม
นะบางครั้งเราก็มองแต่หน้างานเรา
ค่ะ
เออ
ไม่รู้หรอกว่า
สงสัย
อืม
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเรา
อืม
สงสัยเขาสงสารคุณแม่
อาจจะมองข้าม
อืม
ใช้กระเป๋าเก่าๆ
นะ
อืมอ่ะ
ก็ขอบพระคุณนะที่ท่านมองเห็นบางทีเรื่อง
อืมครับผม
อืม
อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่บางทีมันก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้นะทุกท่านบางทีเราก็มองข้ามไปก็ขอบพระคุณนะที่มองเห็นตรงนี้เนาะ
ใช่ อืม อืม
ได้แล้ว
ถือว่าเป็นการช่วยทีมงานได้ค่อนข้างดีเลย
อันนี้อันนี้ผมเปรียบเสมือนว่า
นะ
อ่า ทางผู้ใหญ่ใจะดีให้ ให้ ให้แหไปหาจับปลา
อืม
อ่า อย่าให้ปลา ถ้าให้ปลาแล้วเขา
ให้ปลาได้ไม่ทำอะไรเนาะ
เผาเลยผมเผากินเลยไป
เขาจะไม่ เขาจะไม่รู้วิธีการหา
เออ ก็ไม่ทำอะไรก็ไม่รู้จะหาให้ไม่รู้แหละ
เออ
กินอย่างเดียว
อ่ะก็ถือว่าโอเคมากเลยขอบคุณมากครับผม
อ่า อืม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
ไปเราเดินทางกลับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยฮะเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันกลับไปด้วยคุณพ่อเด้อครับ
ครับผม ครับผม อ่าโชคดีอ่ะ
บ้านกลับช่องกันแล้วนะทุกท่านเพราะว่า
อืมครับ อืม
ได้กระเป๋าแล้วก็
เย็นเหมือนเดิม
ครับผม
หน้าบาน
วันนี้ผมกลับค่ำหน่อยนี้ก็ไม่ได้หาปลาผมมีกบอยู่
ผมก็เอาอุปกรณ์
บอกมีกบเหรอ
กบผมเยอะแยะ
โอ้
สีนะให้คุณพ่อ
อยากกินหนึ่งกบเนาะลูกพี่เนาะ
นอนพรุ่งนี้เดี๋ยวทานเรือมาให้อยู่
ฮะ
ทานเรือ
ท่าเรือด้วยเอาจะเก็บที่นอนเจ้านะ
แม่คุณยายคุณยายเกียร์นึ่งวันนี้ไงกลัวคุณพ่อผมชอบกินไง
บ่
พ่อชอบนึ่งกบมาก
อืม
โทรหาเพื่อนพ่อหน่อยว่าชอบนึ่ง
อืม นี่ตามนั้นละ
เนอะ เดี๋ยวดูเด็กหมอเลย อันนี้นี่เด็กกบไปกบตัวนึงวันนั้นไปกินตัวนึง
ใคร
เครื่องพ่นมันจะพ่นเลย
ไอ้ในหากบไม่ได้ก็เลยไป
เดี๋ยว เอากินกบเขากินแล้วนะ
เดี๋ยว
กินกบดิบเนี่ยนะ
ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยว
ฮะ
เลย
กบดีกว่าอยู่กินเลย
แยงกึมกินกบดิบ
ว่าจะต้มวันนี้แหละ
เออ
มีเครื่อง
เออต้มต้มใส่ใบมะขาม
ทำป่น อืม
เยอะ
ไม่นึ่งอะอร่อย
ไม่ทำเสร็จแล้วก็โยนให้หมากิน
โอ้
เอ๊ะแต่
ยเจ้าก็บอกไปเนาะ
ทำให้อารมณ์
ยังไงนี่
ทำให้
ให้ลงไงลง
พี่ป่ะ
ให้ลงรับทานเลยลง
อาลงไม่กิน
เนอะ
อืม
จะกลับบ้านแล้วทุกท่าน
โอ้โห
เครื่องพ่น
แต่งตัวก่อน
อืม
พ่นทีเดียวเสร็จเลยแต่ว่ามัน อันนี้เนาะ
มันไม่ได้เอาเครื่องพ่นมันละอองเข้าตา
อืม เดี๋ยวมันมันจะมันจะโดนเหล็กไงมันจะไม่สวย
เออมันโดนเหล็กนั่นแหละ
อืม
ใบ
เอาแปรงนั่นแหละทา
ใบเล็กก่อน
ใช่เดี๋ยวเราค่อยๆท้ามั้ง
เอา
เอาเก็บงานเอา
อืม
ไปเราเดินทางกลับทุกคน
ความเดินทาง
คุณแม่ก็มองดูบ้านอย่างมีชีวิตชีวา
โอ้คนเรานะลูกพี่นะ
ใช่นะ เออบอกบอกดีใจได้เบาด้วยครับผม
ใครบดีใจเนาะ
อืมเนาะเนาะเห็นเนาะเป็นภาพที่แบบนั้นเราเราเราจนสั้นจน
เออ
ไม่
ผมขนลุกเลย
เราคนทำให้เราก็มีความสุขเราพูดจริง
เออ ใช่นั่นแหละ ใช่พูดจริง
นี่เป็นเป็นความสุขที่บางทีมันมันยากจะอธิบายเนาะต้องต้องได้ทำเองลงมือเอง
นี่แหละ มันนอกจาก นอกจากที่เราได้คลิปเลยเนาะมันเนี่ยสิ่งที่เราได้รับอีกอย่างหนึ่งคือความสุขที่เรา
อ่า ใช่
ที่เขาได้รับแล้วก็เราได้เห็น
ผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านให้ท่านก็มีความสุขนะที่เรามาแล้วเราก็ทำให้คนแบบเนี้ยนะเหมือนได้ช่วยชีวิตคนใดคนหนึ่ง
อ่า ครับผมใช่นั่นแหละ ครับผม ใช่คือให้
ครอบครัวหนึ่งเนี่ย
ให้ชีวิตใหม่ก็ว่าได้ให้ชีวิตใหม่ครับผม
อืม เอฟซี ที่เขาดูคลิปเราเขาก็มีความสุขเพราะเขาก็มีส่วน
อืม ใช่ ใช่
นะดูคลิปดูอะไรก็ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเรา
นั่นแหละใช่นะครับคือ
ถ้าเราไม่มีกำลังใจสักทีเดียวเราก็โอ้โหทำงานก็
เออ ทำทำอยู่แต่ทำแบบ เราก็ไม่มีความสุขใช่ไหมล่ะ
อ่านั่นแหละ
นี่คือกำลังใจมีมาเลยแล้วก็ ทำมีมีความสุขดีใจแทนเออดีมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะ
อืมอืม
ทำดีอย่างมากแล้วเนาะ โอเคนะก็ขอบคุณอย่างมากมายที่ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะครับ
ใช่ใช่
เราก็จะลุยทำความดีต่อไปนะไม่มีการย่อท้อนะครับผม คือทำต่อไปนะครับเอฟซี
อาจจะมีเหนื่อยบ้างอะไรบ้างก็ตามภาษา
ครับมี มีบ้างบนบ้างผิดกันบ้างก็ธรรมดาก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องภายนอกไม่เกี่ยวกัน
ครับ
ไม่เกี่ยวกับหน้าที่กับงานเรานะครับผม
เป้าหมายเราสำคัญสุด
เป้าหมายคือทำความดีช่วยเหลือสังคมมอบโอกาสมอบชีวิตใหม่ให้กับเอ่อ อ่า ครอบครัวเนาะอีกหลายๆครอบครัว นะครับผม รอครับสวัสดีครับ